สวัสดีครับชาวราศีมิถุนทุกคนนะครับ อาจารย์มงกุฎนะครับ ก็ดวงการงานการเงินปักแรกในเดือน มิถุนายนนะครับ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีดวงดาวเคลื่อนย้ายสองดวงด้วยกัน จะเป็นยังไงติดตามนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอไลค์แชร์ คอมเมนต์คุยกันนะ คอมเมนต์นี่ช่วยเราได้มากนะฮะ พิมพ์อะไรนิดๆหน่อยๆก็ ทำให้เรารู้ทราบว่ามี ผู้ติดตามนะที่รอคอยผลงานของเราอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะฮะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะครับ ก็จะมีดาวพระพุธ ที่ย้ายนะครับ ดาวพุธย้ายจากราศีเมษ ไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ การย้ายครั้งนี้เนี่ยแต่เดิมพระพุธนะอยู่ในตำแหน่งลาภ ตำแหน่งผลลัพธ์ทางการเงินรายได้ที่ดีนะครับ เป็นตำแหน่งลาภ ของชาวราศีมิถุน เวลานี้พระพุธกระชั้นเข้ามาอีกหนึ่งก้าว ไปอยู่ในตำแหน่ง เบื้องหลัง นะครับ พอไปอยู่ในตำแหน่งเบื้องหลัง ไปอยู่ในตำแหน่งหลบซ่อนนะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งสุดท้าย ภาษาสันสกฤตเขาเรียกวยายะ ไปอยู่ในตำแหน่งสุดท้าย การงานของเรานะครับ ถ้าไปเน้นการปะทะ การเจอหน้า การพบเจอ การพูดคุย interpersonal ในการเจอคนนะครับ จะไม่ค่อยได้รับผลลัพธ์ที่ดีครับ แต่งานไหนที่เราไม่ได้เจอหน้า อาศัยการสื่อสาร ด้วยวิธีอื่นที่ไม่ได้เจอหน้ากัน โทรศัพท์ไปคุย ส่งอีเมลไปนะครับ หรือว่าส่งข้อความไป เนี่ย จะได้ผลดีมากนะครับ การประชาสัมพันธ์ การโฆษณา นะ การใช้สื่อโฆษณาจะได้ผลอย่างดี นะครับ เพราะว่า ดาวพุธ ทำงานร่วมกับองค์พระสุริยเทพซะด้วยนะครับ เทพแห่งความสำเร็จในตำแหน่งเบื้องหลัง ของชาวราศีมิถุน นะ เพราะฉะนั้นการกระทำงานการของเราเนี่ยนะ ถ้าหากว่าให้ความสนใจกับเรื่องของออนไลน์นะครับ ให้ความสนใจเกี่ยวกับโฆษณาเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ การเล่าเรื่องสินค้าต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ดีงามมากๆเลยนะครับ อีกดาวหนึ่งที่ย้ายก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ย้ายจากราศีมิถุนนี่แหละ ไปที่ราศีกรกฎ เมื่อย้ายออกนะครับ ตัวเราก็ได้รับประโยชน์นะใหญ่โตเลยคราวนี้ เพราะว่าดาวพระศุกร์นะเป็นดาวของรายได้ขนาดใหญ่ นะครับ ขายของรายวันเนี่ยเขาเรียกได้เงินสด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานใหญ่ๆเนี่ยต้องเป็นเงินก้อน นะครับ เงินก้อนเงินใหญ่เงินเยอะเนี่ยคนที่ประทานให้ก็คือพระศุกร์ พระศุกร์ก็ย้ายจากราศีมิถุนนะครับ ตำแหน่งตามใจตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง ตำแหน่งของตัวเองเนี่ยนะ ย้ายไปอยู่ที่ตำแหน่งของกระเป๋าสตางค์ ไปที่ตำแหน่งรายได้ ไปที่ตำแหน่ง แม่น้ำแห่งการเงินเนี่ยไหลเข้ามาสู่ ชาวราศีมิถุน ที่นั่นมีดาวอังคารยืนอยู่ด้วย ก็ทำให้การงานของเราเนี่ยนะมั่นคงแข็งแรง ภาพลักษณ์ ความน่าเชื่อถือนะครับ หรือความรู้สึกว่า ตัวเรานะกล้าหาญที่จะลงทุน กล้าหาญที่จะตัดสินใจ กล้าเปลี่ยนมุมคิดนะ กล้าบิด มุม นะของการค้าขายเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารเนี่ยอยู่ร่วมกันนะครับ และดันอยู่ร่วมกันในราศีกรกฎสะด้วยนะ ข้อมูลยิ่งยืนยันเข้าไปอีกว่า ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะปังมากในปักนี้นะครับ จนกว่าสองดาวนี้จะขยับออกไป อันนี้ต้องติดตามทุกปักว่าท่านจะ move ท่านจะโยกย้ายไปเมื่อไหร่ยังไงนะ ติดตามทุกปัก นะดูที่ channel ของเรานี่แหละนะครับ และดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารอยู่ด้วยกันนะ เพราะนั้นชาวราศีมิถุนไม่ต้องกังวลนะครับ ถึงแม้ดาวพระพุธสุริเทพจะอยู่ในตำแหน่งหลบซ่อนอยู่ในตำแหน่งสุดท้าย แต่ถ้าเราทำงานเป็น นี่ ทำงานให้เป็นตามฟ้าตามดาว เราได้ตลอดนะครับ ได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนแข็งมาก ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมปรับ ฉันจะอยู่กับฉันอย่างนี้ โลกเป็นอย่างไรก็ปล่อยโลกไป นะครับ เราก็สามารถเป็นอย่างนั้นได้อยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าได้ประโยชน์จากโลก ได้ประโยชน์จากธรรมดาธรรมชาติ น้อยกว่าเพื่อน นะใครฟังเข้าใจตรงนี้นะครับ คอมเมนต์มาคุยกัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตามกันทุกปักอาจารย์มงกุฎมาให้บริการข้อมูลทางโหราศาสตร์ โดยใช้โหราศาสตร์อินเดียนะครับ Vedic Astrology ในตำรับสไตล์ดวงขุมทรัพย์เลย แล้วเจอกันนะครับ พบกันปักหน้า สวัสดีครับ